เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา Colossal Biosciences บริษัทสตาร์ทอัพที่เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีชีวภาพ ได้เปิดเผยข่าวใหญ่ที่ทำให้หลายคนตื่นเต้น พวกเขาประสบความสำเร็จในการชุบชีวิตหมาป่าไดวูฟที่เคยสูญพันธุ์ไปมากกว่า หนึ่งหมื่น ปีที่แล้ว ด้วยการใช้ ดี เอ็น เอ ที่สกัดมาจากฟอสซิลโบราณร่วมกับเทคโนโลยีตัดต่อยีนสมัยใหม่ ซึ่งทางนักวิจัยเนี่ยได้ตั้งชื่อลูกหมาป่าทั้ง สาม ตัวนะครับ ก็มีชื่อว่า โลมูลัส ลีมัส และคาลิซี ซึ่งการเกิดของพวกมันเนี่ยเป็นก้าวสำคัญในประวัติศาสตร์ของชีวภาพนะครับ เพราะมันเป็นครั้งแรกเลยเนี่ยที่เราได้เห็นสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วเนี่ยกลับมาอยู่ในยุคปัจจุบันได้ แล้วเรื่องนี้มันน่าสนใจตรงไหนคุณผู้ชมรู้ไหมครับ คุณผู้ชมลองคิดนะครับว่าถ้าเทคโนโลยีเนี่ยพัฒนาไปมากกว่านี้ ในอนาคตเราอาจจะได้เห็นสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วอย่างแมมมอธขนยาว เสือทัสมาเนีย หรือแม้แต่การคืนชีพนกโดโด แต่ก็นะครับหลายคนเนี่ยก็ยังถกเถียงกันว่าการนำสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วเนี่ยกลับมามีชีวิตอีกครั้งบนโลกเนี่ย มันเหมาะหรือเปล่ากับโลกปัจจุบันของเรา